ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องมีนา Channel นะคะ จะมาโชว์เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ แตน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 สามตะกร้าเลยนะคะ ได้มาประมาณสัก สามสิบ กิ่งได้ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ฤาษีผสมใบสวยของเราค่ะ เราต้องตัดน้องบ้างแล้วนะคะ ให้น้องแตกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ ตอนนี้นะคะ หลงรักฤาษีผสมแบบโงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีสีสันสวยๆ เยอะแยะมากมาย แถมยังนี่ค่ะ ปลูกได้ขยายเป็นนะคะ เอาไปฝากนะคะ พี่ๆน้องๆได้อีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าคราวนี้นะคะ มีนา Channel จะทำกระถางใหญ่หน่อยให้เป็นทรงพุ่มนะคะ เพราะไปเห็นมาทรงพุ่มอะค่ะ ที่เขาขายเขาขายกันหนึ่งกระถางอะค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราตัดกันตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าฤาษีผสมอะค่ะ ถ้าจะปักชำเนี่ย เราต้องปักชำช่วงเย็นหรือไม่ก็ช่วงเช้า แล้วก็เอ่อ พักเขาไว้นะคะ แต่ว่าช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่เหมาะสมมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ หลายสายพันธุ์เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็นี่ฤาษีผสมของเรานะคะเพื่อนๆ มากมายหลายสายพันธุ์นะคะ ยังมีพันธุ์ที่แบบว่าเราซื้อมาเขายังไม่โตมากนะคะ แล้วเราก็จะมาขยายนี่นะคะ สวยงามค่ะฤาษีผสมนะคะ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะคะ เขาขายกันเนี่ย กิ่งหนึ่งอ่ะก็ ยี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆ มีทั้งกิ่งที่แบบว่ามีรากแล้วก็ไม่มีราก แต่มีนา Channel แนะนำว่าเอากิ่งแบบที่มีรากดีกว่านะคะ กว่าเขาจะมาถึงเรามันจะได้ฟื้นเร็วนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนค่ะ กับฤาษีผสมใบสวยนะคะ ที่เราจะปักชำเขานะคะ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ